จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าท้าเกรียนตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการเปิดการ์ดผลาญเงิน <laughs> ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปซะก่อนนะครับผมพอดีว่าช่วงนี้ผมกำลังคลั่งไคล้งานอดิเรกนะครับซึ่งเป็นการสะสมการ์ดนักฟุตบอลนะฮะแล้วช่วงนี้นะฮะคือมันเริ่มลามเลยครับ <laughs> คือผมสะสมการ์ดนักฟุตบอลนี่เอ้ยมันไปเห็นการ์ดอื่นๆอะไรแบบนี้คือมันก็น่าสนใจใช่ไหมก็อยากมาแบ่งปันนะครับผมงานอดิเรกให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะผมก็อย่าเพิ่งเบื่อไปซะก่อนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดอะไรบ้างนะผมนี่เลยนะฮะย้อนวัยหมดเลยนะครับผมเริ่มด้วยอันนี้กันก่อนนะฮะเป็นการนักฟุตบอลเป๊ปซี่นะครับผมสมัยปี 2545 โอ้โหชุดนี้69 บาทเองเหรอวะ <laughs> ชุดนี้69 บาทเองไอ้ยี่ไก่5ชิ้นมันฝรั่งทอดเป๊ปซี่69 บาทครับสมัยก่อนถูกมากเลยนะครับผมเนี่ยการ์ดเป๊ปซี่นะสมัยก่อนมันก็มีให้สะสมใช่ไหมอันนี้ครบเซตนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะอันนี้ครบเซตส่วนอย่างที่2นะครับผมอันนี้เป็นการ์ดโปเกมอนเป็นชุดโปเกมอนสำหรับเล่น2คนของปี 1999 ครับปี 1999 นะเกือบ 20 ปีมาแล้วนะครับอันนี้ยังใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับผมก็จะเปิดวันนี้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนต่อไปนะเป็นแพ็คโปเกมอนนะครับผมของทีมล็อกเก็ตอันนี้ก็ปี 2000 นะครับผมเรียกได้ว่า 3 อย่างนี้นะฮะเก่าๆทั้งนั้นเลย 2543 เลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเก่าครับ เก่ามากๆอ่ะ สมัยก่อนนี่น่าจะมีหลายคนน่าจะเกิดทันนะผมเกิดทันนะแต่ว่าผมไม่ทันสะสมครับก็เนี่ยแหละคือมันเป็นปมด้อยของผมผมเลยต้องมาสะสมมาตอนโตเนี่ยแหละ <laughs> คือตอนเด็กเนี่ยผมอยากสะสมการ์ดนู่นการ์ดนี่การ์ดยูกิการ์ดนักฟุตบอลสมอนเนอร์โปเกมอนแบบเนี้ยไอ้เหี้ยผมแม่งไม่มีเงินครับก็เลยมาเป็นปมด้อยตอนโตนะผมก็เลยจัดเต็มเลยนะฮะตอนโตเริ่มกันด้วยเดวิดเบคแฮมก่อนเลยนะฮะเนี่ยการ์ดเป๊ปซี่นะผม number one นะครับผมเต็มที่กับชีวิตนะฮะ จารุจิบุฟฟอนนะครับผมใช่ไหมด้านหลังนะผมบัตรเที่ยวซาฟารีเวิลด์น่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วนะฮะ <laughs> จารุจิบุฟฟอนนะครับผมบุฟฟอนสวยงามมากการ์ดเบอร์2นะฮะ อันนี้อะไรส่วนลด100 บาทเฉพาะชุดแจ่วฮ้อน <laughs> อ๋อนี่ใครเนี่ยโรเบโตคาร์ลอสครับผมโรเบโตคาร์ลอสนะฮะเบอร์4นี่ใครครับเนี่ยใครอ่ะอ๋อหลุยคอสตาหลุยคอสตานะครับผมพอดีผมไม่ค่อยคุ้นหน้าเขานะฮะหลุยคอสตานะครับผมส่วนลดอะไรครับหลุยคอสตาส่วนเสือศรีราชานะครับ <laughs> เอ็ดการ์ดดาวิดโอ้คนนี้เอ็ดการ์ดดาวิดครับผมสุดยอดเลยเอ็ดการ์ดดาวิดนะฮะสำหรับใครที่เกิดไม่ทันนะคนนี้เขาจะเท่มากเลยเขาใส่แว่นกันลมนะฮะเวลาเตะฟุตบอลเขาจะใส่แว่นแบบนี้นะเหมือนแว่นดำน้ำนะโคตรเท่เลยครับเอ็ดการ์ดดาวิดใครครับเนี่ย ใครวะ ใครวะนะ ริวัลโด ริวัลโดวิกเตอร์บอบ้าริวัลโดเหรอคนนี้ริวัลโดเหรอครับมันก้มหน้า <laughs> ริวัลโดครับริวัลโดจริงๆด้วยครับผมจำได้ละโอเคก้มหน้านะครับผมริวัลโดตำนานบราซิลนะผมตำนานบราซิลนะโอ้โห ราอูลกอนซาเลสนะครับผมราอูลกอนซาเลสนี่มีนักเตะตำนานทั้งนั้นเลยนะฮะตำนานทั้งนั้นเลยนะราอูลกอนซาเลสคนนี้ก็ตำนานเรอัลมาดริดนะครับผมคนนี้ใครเนี่ยเปอร์ตีปะเนี่ยเอมูนิเอลเปอร์ตีปะเนี่ยใช่นะครับผมเอมูนิเอลเปอร์ตีคนนี้อาร์เซนอลนะครับผมคนนี้อาร์เซนอลนะตอนอยู่อาร์เซนอลนี่เขาโด่งดังมากๆเลยนะฮะแล้วเขาก็ย้ายไปบาร์ซ่าหรือมาดริดเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะอ๋อฮวนเซบาสเตียนเวลอนนะครับผมเคยมาอยู่แมนยูด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะเคยอยู่แมนยูเคยอยู่เชลซีแล้วก็เคยอยู่อินเตอร์มิลานด้วยจำไม่ได้อย่างนั้นนะฮะคือมันนานมากแล้วนะผมมันนานมากแล้วดไวยอร์กนะครับผมแมนยูนะฮะดไวยอร์กแมนยูเป็นคู่หูนินการนะผมจับคู่กับแอนดี้โคนะครับผมสมัยนู่นคว้าทริปเปิลแชมป์นู่นโคตรนานเลยครับผมดไวยอร์กนะฮะพาเวลเน็ตเวดคนนี้พาเวลเน็ตเวดนะคนนี้ตำนานของยูเวนตุสนะครับผมตำนานยูเวนตุสจริงๆนี่ผมเขาฟูอยู่นะแต่ปกติเขาจะไว้ผมยาวนะแล้วเขาจะหล่อมากหล่อมากเรียกได้ว่าเทพบุตรเลยนะฮะโอ้เดวิดเบคแฮมเอ้าใบที่2แล้วครับผมเดวิดเบคแฮม ใบที่12นะฮะเอาบุฟฟอนอ๋อคือมันวนแล้วมันวนแล้วมันวนซ้ำแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะนะแต่ว่าคนละแบบอะไรทำนองนี้นะบุฟฟอนนะฮะโรเบโตคาร์ลอสนะครับผม อ๋อหลุยคอสตานะครับผมนี่ยังใหม่มากเลย ดูขอบเด็นี่ก็สมัยปี 2545 แต่ว่าการ์ดนี่มันแบบ mint condition มากเลยนะฮะโคตรใหม่ครับผมเอ็ดการ์ดาวิดนะครับผมอ่าฮะไอ้ยี่นี่ก้มหน้าหมดเลย <laughs> ก้มหน้าอีกแล้วไอ้เฮ้ยไม่มีเงยหน้าบ้างเลยหรือไงวะฮะ โอ้ดูหล่อหล่อเนี่ยเรียกเลโกลาสเลยนะฮะเปิดตีนะเลโกลาสเวลอนนะผมอ๋อนี่เห็นไหมเนี่ยเนเวดเนี่ยหล่อเนี่ยรูปเนี้ยหล่อครับผมเนี่ยคือเขาจะไว้ผมทรงนี้นะพาเวลเนเวดหล่อมากครับผม หล่อเหมือนผมเลยนะฮะ <laughs> ลาอุนกอนซาเลสอ๋ออันนี้แบบตอนอยู่มานั่งเหรออ๋อเอ็ดการ์ดาวิดเย้ทำท่าเท่ซะด้วย บุฟฟอนอ๋อโรเบโตคาร์ลอสเยสเดวิดเบคแฮม เวลอนอ๋อสวยงามอ๋อหล่อมากอ๋อโคตรเทพเฮ้ยนี่มันเป็นการ์ดต่อกันนี่หว่าใช่ป่ะมันเป็นการ์ดต่อกันนี่หว่ามันต่อกันได้ปะวะเฮ้ยมันต่อกันได้เว้ยเดี๋ยวผมลองต่อดูดีกว่านะฮะนี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมอ๋อมันเป็นการ์ดต่อกันนะฮะสวยงามมากเลยนะผมสวยงามมากๆเลยนะจริงๆมันน่าจะแบบว่าตั้งแถวด้วยกันบนล่างอะไรทำนองนี้เลยนะฮะแต่นี่มันตั้งแถวเรียง1เป็น2แถวนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคสวยงามมากนะครับผมนี่มีคุณค่ามากเลยนะมีคุณค่ามากเลยว่าเพราะว่ามันเป็นความทรงจำสมัยเด็กๆของผมนะฮะตั้งแต่ปี 2545 ต่อไปนะครับผมเราจะมาเปิดนี่กันเลยนะฮะชุดการ์ดโปเกมอนครับสมัย 17 ปีที่แล้วครับ <laughs> โอเค เฮ้ยแกะดีๆเดี๋ยวปุ้ยเดี๋ยวกล่องบาดหมดโอ้โหนี่มันเอี่ยมเลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเอี่ยมเลยครับ เอี่ยมมากครับเนี่ย Wizards of the Coast เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมนี่ของ Wizards of the Coast ใช่ไหมนี่ไงฮะคือตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับผมแต่ก่อนเขาผลิตการ์ดโปเกมอนไงตอนนี้คือเขาเลิกผลิตแล้วโอเคดูนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะฮึบ โอ้ โอ้สวยงามเป็นเหรียญเหรอโอ้ โอ้อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นแพ็คสำหรับผู้เล่น2คนนะครับผมก็จะมีกติกามีกระดงกระดานอะไรทำนองนี้นะเดี๋ยวเราแกะออกมาดูเลยนะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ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  อ่าฮะ โอ้มีคู่มือการเล่นให้ด้วยนะครับผมสำหรับแบบว่าเพิ่งหัดเล่นนะดีเหมือนกันว่ะคือผมเองก็เล่นไม่เป็นหรอก <laughs> เพิ่งเล่นไม่เป็นเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปุ้ยใจเย็นอ๋อมีเหรียญอะไรให้ด้วยนะฮะคืออะไรอ่ะเหมือนแบบลูกแก้วอ่ะ แปลกว่ะ ดีว่ะโอ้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 อันนี้การ์ดฟลอยนะครับผมการ์ดฟลอยมาแชมป์นะครับอ๋อนี่คือมันจะมีฟลอยแถมมาให้เป็นเหมือนการ์ด rare อะไรทำนองนี้นะฮะใบนี้เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่คือ17ปีที่แล้วมันน่าจะมีค่าอยู่นะเดี๋ยวผมลองไป search Google ดูนะครับผมว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ส่วนตรงนี้นะครับผมอ๋อเป็น rulebook นะครับผมอ๋อสอนการเล่นการ์ดอะไรทำนองนี้นะฮะ โอ้โหนี่ โอ้ กลิ่น17ปีที่แล้วอ๋อกลิ่นคลาสสิกมากๆอ๋อกติกาไว้เดี๋ยวผมค่อยศึกษาดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Trading card card list เหรอโอ้ card list เหรอครับเป็นรายชื่อการ์ดนะฮะคือแบบใครสะสมอะไรเงี้ยมีแล้วก็ติ๊กมีแล้วก็ติ๊กมีแล้วก็ติ๊กอะไรทำนองนี้นะฮะ Starter Rule เวอร์ชัน2เอ้ามีเวอร์ชัน2ด้วยเหรอครับ เป็นเหมือนกฎกติกาเวอร์ชัน2เหรออ๋อ โอ้โหแม่งมีเวอร์ชัน2ด้วยส่วนอันนี้นะผมเป็น deck นะฮะสำหรับ2คนนะครับผมเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะฮะมาเฮ้ยใจเย็นปุ้ย ใจเย็นใจเย็นโอเคดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมการ์ดเทรนเนอร์เหรอ Switch อ๋อนี่คือจะมี Switch one of your bench Pokemon with your active Pokemon อ๋อ อัศวินผมก็คือนี่ผมอ๋อนี่ดอจั่ว2ใบอ๋อกติกาน่าจะคล้ายๆยูกินะครับผมโอเคมาในส่วนของโปเกมอนแล้วนะครับผมไอเสือนะฮะ <laughs> นี่ไดโนเสาร์นะครับผม <laughs> ตอนเด็กๆผมเรียกไดโนเสาร์นี่มันเป็นความทรงจำนะตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะชามิลีออนเหรออ๋อสวยงามนะครับผมชาแมนเดอร์นะครับผม ชาแมนเดอร์ อ่าฮะโอ้โหทำไมมันให้มาเยอะจังวะ <laughs> โพนิต้า โพนิต้านะครับผม เออฮะโอ้โห ให้มาเยอะมาก Energy ฮะ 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 <laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอ เป็นแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ คือเป็นชุดธาตุไฟ แล้วมี Energy ไฟให้รัวๆเลยครับผม อ๋อ เข้าใจแล้วก็คือเริ่มเล่นแหละ เริ่มเล่นมึงก็ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก ก็เอาไปแบบนี้แหละไอ้ชิบหาย ภาษาญี่ปุ่นขอชื่ออะไร ฮิโตคังเงะอะไรไม่ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมฮิโตคังเงะฟูจิกิดาเนะ แล้วก็เซนิกาเมะอะไรทำนองนี้ใช่ไหมนี่ครับผม สวยงามนะ นี่ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ โอเค deck แรกนะครับผมเป็น deck ไฟนะฮะ การ์ด trainer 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 Potion โอ้ดราตินี่นะผมมินิริวนะฮะมินิริวนะครับผมรัตจ้ารัตจ้ามาโชเอ้ย deck นี้มันดีกว่า deck ตะกี้ว่ะมาช็อปนะครับผม มาช็อปเพียบเลยครับผมดิกเลตดิกเลต ดิกเลตแล้วก็ Energy ยาวๆนะฮะ <laughs> อ๋อ คือมันเป็น deck สำหรับผู้เริ่มต้น มันก็มีแต่การ์ดแบบการ์ดกากๆอะไรทำนองนี้ แล้วก็มีการ์ดอันนี้ให้หนึ่งใบ ซึ่งเป็นการ์ด rare นะผม เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่เฮ้ยอะไรอะ อะไร19,000เหรียญอะไรเวอร์แล้วโคตรเวอร์เลย <laughs> เวอร์เลย เวอร์เลย เฮ้ย เนี่ยดูมันเป๊ะเลยนะผมนี่19,000เหรียญ First Edition เนี่ย First Edition เหมือนกัน ฮะ เวอร์แล้วเวอร์แล้วไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ครับ ตรงนี้ 125 เหรียญครับ 125 เหรียญครับผม ของผมเลยนะ นี่ของผมเลยเนี่ย 125 เหรียญนี่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ไอ้ที่กล่องนี้ผมซื้อมา1,000เดียวเองนะครับ เฮ้ย <laughs> เนี่ย First Edition ทำไมโปเกมอนมาแชมป์ First Edition Shadowless Holo คือทำไมมัน holo ผมก็ holo เนี่ย แบบนี้เขาเรียก holo วะ ตรงนี้ก็ 89 เหรียญนะผมก็ 3,000 กว่าบาทนะครับผม โอ้โห เออเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยครับ อะไรเหมือนกันทุกอย่างแถมของผมนี่ยังไม่แกะอีกต่างหากใช้ได้เลยครับ นี่แค่แกะมานี่ก็กำไรแล้วนะครับผมได้มาแชมป์นะฮะ คือ First Edition สมัย 17 ปีที่แล้วไงมันก็น่าจะโอเคแหละ ราคามันก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะผมนี่เลยนะฮะ โอ้โห นี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะตะเกียมันรู้ว่าข้างในมีอะไร แต่นี่ไม่รู้ครับโปเกมอนทีมล็อกเก็ตนะครับผม เราอาจจะได้การ์ด rare ที่แบบว่าขายใน eBay เป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะ ไม่แน่นะมึงมีนะครับ ไม่แน่นะมึง <laughs> เพราะสมัย 17-18 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่แน่นะครับ โอเค โอเค เออฮึมังกี้เอ้ย เดี๋ยวก่อนผมไปดูในฝรั่งมานะครับผม การ์ด rare ของมันจะอยู่ใบที่ 4 จากสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ1 2 3เนี่ย อันนี้คือการ์ด rare ครับผม ต้องไว้ใบสุดท้าย ผมเห็นฝรั่งมันทำกัน เพื่อที่จะไว้ลุ้นใบสุดท้ายอะไรทำนองนี้นะฮะ มังกี้ มาช็อป Dark Raticate Slowpoke เหรอ ว้าว สวยงามมากเลยเนี่ย อ๋อ นี่ไงการ์ดทีม Rocket มีตัว R อยู่ตรงนี้นะฮะ ทีม Rocket นะครับผม Slowpoke Squirtle นี่มันซินิกาเมะนี่หว่า Voltorb Trainer Sleeve เหรอ The Boss Way เอ้ยนี่มัน หายากปะเนี่ย ไม่น่ายากนะ <laughs> คือผมเองก็ไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องนะครับเห็นมันนะอุ้ยอุ้ย Dark Machoke อุ้ยนี่มันดีปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอเค Dark Charmeleon ต่อไปใบสุดท้าย ไม่ใช่ฟลอยครับแต่ว่าเป็น rare นะอันนี้น่าจะเป็น rare นะครับผม Dragonite นะครับผมโอ้โหแต่ว่ามันไม่ใช่ฟลอยอ่ะคือแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีราคานะแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีราคานะครับผมโอ้ยรุ่นเซ็งนะครับไม่น่ามีราคานะครับใน eBay เนี่ยแพ็คแบบนี้ที่ยังไม่แกะนะครับผมประมาณ 400-500 บาทครับ 400-500 บาทแบบยังไม่แกะนะครับผมโอ้โหมันก็แต่ตะกี้เราไม่ได้ไข่นะครับ โอเค มาโพนิต้านะครับผม ลาตาต้า โอ้โคฟลิงอ่ะ เหมียวโอ้โหเหมียวสวยมากเลยนะเหมียว ของทีมร็อกเก็ตด้วย ซูแบท <laughs> อีวี่อีวี่น่ารักจัง Imposter Oak Revenge Dark Ferion Energy ใบสุดท้ายต่อไป เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทีมร็อกเก็ตอะไรวะเนี่ย Here Come Team Rocket เหรอเฮ้ยดีป่ะวะ ดีป่ะวะ Here Come Team Rocket ดีป่ะวะ ไม่รู้ เดี๋ยวไปดู eBay ดีกว่ามา Why <laughs> ต้องบอกเลยว่า why ไอ้เหี้ยใบนี้นะครับผมใบนี้นะ60 บาทครับ <laughs> 60 บาทครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าขาดทุนนะก็แง่แล้วมันไม่ใช่ฟงไม่ใช่ฟอยไม่ใช่โฮโลกงโฮโลแกรมอะไรเลยนะฮะโอ้โหไอ้รุ่นเซ็งครับผมไอ้นึกว่าจะได้ rare นะอุตส่าห์ได้มา2ซองนะคิดว่าจะได้ rare สักใบหนึ่งไม่มีเลยนะโหรุ่นเซ็งกะว่าจะทำทุนซะหน่อย <laughs> เซ็งครับก็เรียกได้ว่าก็สนุกดีนะผมก็สนุกดีนะฮะไอ้การ์ดโปเกมอนเนี่ยผมเองยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ก็ต้องค่อยๆศึกษาดูนะครับผมจริงๆคือผมก็ดูไว้หลายเกมนะหลายการ์ดนะคือการ์ดเกมในประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยฮิตสักเท่าไหร่นะถ้าว่ากันตามตรงแต่ก็คือมีเล่นด้วยกันเฉพาะกลุ่มใช่ไหมมีทั้งยูกิสมอนเนอร์เมจิกแวนการ์ดอะไรทำนองนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวตอนหน้านะครับผมจะเป็นการ์ดอะไรดีนะเพื่อนๆอยากให้ผมเปิดการ์ดอะไรนะครับผมลองบอกกันมาได้นะที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและการสามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ